ค่ะ
สวัสดีสวัสดี
เป็นคุณหมอแล้ววันเนี้ย
จะจะถามอะไร
ก็นี่แหละค่ะเป็นคุณหมอนี่แหละค่ะ
ก็
ค่ะรัฐมนตรีครับเห็นว่าวันนี้ที่กระแสข่าวเรื่อง deadline ให้ส่งชื่อก็เริ่มมีอ่าว่าที่รัฐมนตรีเนี่ยมาส่งเอกสารกรอกรายชื่อในส่วนของท่านรองกรอกหรือยังส่งหรือยังหรือว่ายังไงคะ
ครับ ผมก็ทราบมาจาก สื่อมวลชนเนี่ยนะครับว่ามีการส่งประวัติแล้ว แต่ว่าถ้า คนที่เป็น รัฐมนตรีอยู่แล้วถ้าจะสับเปลี่ยนโยกย้ายเนี่ย เท่าที่จำได้ในอดีตนี้ก็ไม่ต้องทำประวัติใหม่ อันนี้ก็ต้องตอบว่าผมก็ไม่ทราบนะครับว่า มีการปรับเปลี่ยนอะไรแค่ไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรี ถามผมผมคงตอบรายละเอียดอะไรไม่ได้แต่ เป็นองค์ความรู้คือประวัติของ ผู้ที่เป็นรัฐมนตรีอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องทำประวัติใหม่ ถึงจะปรับเปลี่ยนตำแหน่ง อันนี้ก็ก็คงเป็น สิ่งที่ สื่อมวลชนทั้งหลายจะติดตามหรือสอบถามจาก บุคคลที่มีชื่อออกมาก็คงตอบกันไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่ทราบว่า เรื่องนี้ได้ดำเนินการไปถึงไหนอย่างไรครับ
ตอนนี้ถือว่าชัวร์แล้วไหมฮะว่าท่านจะไปนั่งกระทรวงสาธารณสุข
ต้องมีการ
ไม่ทราบผมไม่ทราบจริงนะครับนี่ผม
ท่านนายกได้แจ้งอะไรไหมคะหรือว่ามีสัญญาณอะไร
ผมเรียน ไม่มีไม่มีครับ
แล้วจากคุณแพทองธารนะคะในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมีสัญญาณอะไรไหมคะ
ไม่มีฮะไม่มีเลย
แล้วมีการพูดคุยกันไหมคะในกลุ่มของรัฐมนตรีที่มีรายชื่อว่าจะถูกปรับถูกโยกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนหลังๆก็คุยกันน้อยมากนะครับในเรื่องของการปรับเปลี่ยนก็อาจจะ ได้ได้รับข่าวสารจนมากพอแล้วจนไม่มีอะไรที่จะเป็นข้อ ที่จะต้อง ติดตามให้ ให้ ทำทำลายเวลาในการทำงานอย่างอื่นแล้วครับ
การปรับเปลี่ยนไม่ต้องแจ้งให้การเจ้าตัวทราบใช่ไหม
อย่าง
เป็นอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับตรงนี้นะก็ชัดเจนอย่าง คนอาจจะถามผมผมเซ็น หนังสือหรือยังหรือหรือคนที่มีชื่อเซ็นเนี่ยเขาเขาคงไม่ทราบหรอกเพราะว่าไม่ต้องทำประวัติใหม่นะครับ
คืออย่างถ้าสมมุติว่าท่านรองจะต้องไปนั่งอาสาภาจริงๆเนี่ย คือ เรามีความพร้อมหรือว่าความเชี่ยวชาญหรือว่ามั่นใจ
ไม่อย่าเพิ่งไปพูดเลยตอนนี้นะครับ เราต้องให้เกียรติผู้บังคับบัญชานะครับผู้บังคับบัญชาเป็น ผู้ที่ตัดสินใจว่า จะ เอาใครไปทำอะไรอย่างไรเราเราก็ ต้องให้เกียรติเราอย่าไปพูดว่าพร้อมไม่พร้อมตรงนี้ <coughs> ทุกคนมาทำหน้าที่ทุกคนก็ ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ
ตรงนี้มันจะเกิดแรงกระเพื่อมในพรรคไหมคะว่าอย่างคนที่หลุดอะไรเงี้ย
ผมผมไม่รู้ว่าใครถูกเปลี่ยนบ้างปรับบ้างอย่างไรเราไปติ๊กต่างเอาไม่ได้หรอกนะครับเป็นเรื่องสิทธิ์ของแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะครับ
แปลว่าณวันนี้คือทุกคนก็คือนิ่งรอ สัญญาณจากนายกอย่างเดียว
ทุกคนต้องทำงานครับทำงานให้เต็มที่ในขณะนี้เรามีงานอะไรก็ต้องทำอย่าไปเกียร์ว่าง
ค่ะหาก
ของท่านนี่ผ่านมากี่กระทรวงแล้วคะ
ผม ไม่ได้จำอ่ะ
ก็คือถ้าแต่สาธารณสุขยังไม่เคยไปนั่งใช่ไหมคะช่วยอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่เคย
ผมไปเคยไปสองครั้งแล้ว ในสมัยแรกเป็นรัฐมนตรีช่วยครั้งแรกในชีวิตอ่ะนะ
ค่ะ แล้วก็สองครั้งครั้งที่สองนี่คือเคยเป็นว่าการมาแล้วใช่ไหมคะสาธารณสุข
เป็นเป็นมาแล้ว
เป็นสมัยไหนคะ
สมัยพลเอกชวลิตนายกรัฐมนตรี ครับ
ส่วนตัวท่านรองถ้านายกย้ายไปนั่งสาธารณสุขก็มีความพร้อม
ผมตอบไม่ได้อันนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ควร อย่างยิ่ง
ก็คือเคยเป็นทั้งช่วยและว่าการมาแล้วถ้าจะต้องกลับไปอีกครั้งนี่ก็ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรน่าจะมีความเชี่ยวชาญมากขึ้นด้วยไหมคะ
ก็ไม่ไม่ตอบ
โอเคไหมตอบ
หากต้องมีการปรับเปลี่ยนจริงๆค่ะยังห่วงเนื้องานเดิมที่ทำตรงไหนไหมคะ
ไม่ไม่ได้ห่วงอะไรคนอื่นเขาก็ทำได้นะครับ คนอื่นเขาทำได้ก็ งานทุกทุกท่านทุกคนมีความสามารถทำได้ครับ ไม่ไม่ห่วงอะไร
ครับอย่างบรรยากาศการประชุมครมเมื่อวานเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่ามีหลายคนที่แบบมีชื่อจะหลุดเลย บรรยากาศการประชุมครมเมื่อวาน
ก็ผมก็เรียนแล้วว่าข่าวออกมานานแล้วนะทุกคนก็ไม่ได้มีอะไรที่ออกมา เป็นที่สังเกต
ที่ประชุมมีการสอบถามนายกไหมคะวันนี้
ใน
หมายถึงว่าอาจจะสอบถามเรื่องประเมินไทม์ไลน์ว่าเออจะมีการปรับช่วงไหนอะไร
ผมเห็นแต่สื่อมวลชนถามท่านนะนะในที่ครม.ไม่มี ครับ
ได้มีการพูดคุยกับคุณอนุชาบ้างไหมคะในฐานะสาธารณเอง เพราะว่าคุณอนุชาเองก็โดนแรงเขย่ามากพอสมควร
ก็ ก็เห็นก็ท่านสบายดี นะครับ โอเคครับ
เออท่านคะ
โอเคค่ะ
ช่วงที่มีการปรับคอมอตอนเนี้ยมันเหมือนจะมีเอ่อของมวลชนคนเสื้อแดงอะออกมาเคลื่อนไหวด้วยมันจะเป็นแรงกระเพื่อมอีกแรงกระเพื่อมหนึ่งไหมในการปรับครม
อืม ไม่ อย่าไปคิดแทนเขา
แสดงว่าไม่มีผลใช่ไหมคะ
นะครับ อย่าไปคิดแทนเขานะโอเค
ขอบคุณครับ
ไป
คุณหมอคะ